นั้นการตายครั้งนี้เนี่ย จำไว้ว่า จะต่อสู้ให้เป็นตัวอย่าง จะไม่เห็นการอ่อนแอ จะไม่เห็นการท้อถอย จากพี่แม้แต่นิดเดียว ที่ตายได้กำหนดไว้แล้วว่า อาจจะเป็นบ้านหลังที่ปลูกใหม่โปร่งดีหรือบนยอดเขา ถ้าใกล้จะเสียชีวิตจะเป็นคนรักศิลปะอยากดูวิว อยากดูอะไรที่สวยๆถ้านอนตายตรงที่มันสวย ยอดเขาที่มันสวยมันจะเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากสำหรับพี่ ทุกคนก็อย่าเข้าไป เสียใจ <coughs> ร้องไห้อะไรนักเพราะว่า พี่ยอมรับสภาพถ้ามันจะต้องตาย แต่ต้องสู้ เอาละวันนี้ ก็พูด <coughs> วกไปวนมาบ้างเล็กน้อยนะ แต่ก็อยากพูดเพราะว่า อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย โอกาสที่เป็นครั้งสุดท้ายมีถึงเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เล็กๆเนี่ยนะ พี่ก็ยังหวังว่าจะต้องทำให้สำเร็จ แล้วคอยดูกันต่อไปนะ